สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด เจ้ลีลุยเดี่ยววันนี้ มาลุยไปที่อันเดียวนะ เอาทางรวยกว่า
Tui wi beng ke prok ti. Tui wi pai tui ni reng ni na panya de.
บีก็ไปทำไมอะ เซินเซิน ก็ให้เอาเลย ไม่ว่า หัวใจดีพอนะ ระว่าหมุนมัดเด้
ก็ดอก
เอาฝุ่นกินนะ ดมอีจุบเด้อมาบืนฮะ ขี้ฝุ่นตากกินนะ เอาหัวมือมัด ตะสจะเล่นะเลอะ โทรศัพท์ไปถ่ายโลเจลี จะไปบ้านเมืองไม่พอ
บีใหญ่เก
เด้ เมื่อบีเจียเจียบีบีอะ เจียสำคัญกว่าอ่างกว่าลูกเจียอยู่เนี่ย น้ำไม่ต้องฆ่าเชื้อ น้ำร้อนมากเลย
พวกนี้เด้จะเต้าไป
มากิน เจอจะเลยมาเลย
แดดแรงสุดๆวันนี้
ฮะ เจอตรงนี้ อีดาโชดึงก้มมันกระเต้า ตมะเจอจะกะอาซิดระเจไน เออ อีอาโชก้มอากระเต้าเลย
แกะแบบ
ไงอะโชค่ะ
หลังจากปูนมันแห้งสนิทแล้ว
ก้มตากอากระเต้า เจลีลุยเดี่ยวนะคะวันนี้ สามีปวดหลัง ระวังเลยปลักไฟระวังเลย เดี๋ยวกระเตาเลยมาเลย กระเตาจะละ
แดดแรงสุดๆวันนี้ แกะแบบปูน
อีจะเกระมาเนี่ย
เตรียมขึ้นโครงสร้าง
เกะกำลังเนาะ
เอาเกระมึงเนาะ จะข้าเราก็เส้นจะเกระ ไปมือเกระแค่ คีนเลย ตื่นเต้นก็ใส่ ตายสรุปจักรยานนี่ขี่เบิร์นไม่ได้
จีในตอนเบิร์น จีเยอะๆเลย
เรื่องขี่จักรยานก็กินนะ จะบื้น
แต่อ้วนฝากดูโทรศัพท์เลยนะ
อืม
เราไปขี้กันบ้าง โอ้ปึ้งจักรยานไปไหน
เออ
<laughs> จักรยานห้าง
โอ้ยมาพูดดอก
ขยะ
เรไอ้เหรอเร่งจ้ะ
แกต้องกินแล้วนะ
เร่อีบล็อกจ้ะ
กว่าเดี๋ยวจะเลี้ยได้เปล่า ไปยังไงเฮียสัตว์ ข้ากินเหล้าเถอะเอ้ย ได้